สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ครับ คลิปนี้คลิปพิเศษครับ ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีครับ 2568 ยกย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับ ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชราชโชคฉะโลกฉลา ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกันย์ในปี 2568 นี้หลังเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปครับ ก้าวหน้า 2 มั่นคง 3 อุดมโชคลาภโอ้โห จัดเต็มนะหมองเศร้ามานานลัคนาราศีกันย์ จังหวะในชีวิตมาแล้วครับ ชีวิตคนก็อย่างนี้มีทุกข์มีสุขว่ากันไป ถ่ายเรื่องทุกข์ยากมาปีกว่าๆแล้วเนาะ ก็เรื่องดีๆไปบ้าง เริ่ม ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ QR Code และเบอร์พร้อมเพย์ที่เห็นนี้ ได้เลยนะครับ อ่ะก่อนว่าเรื่องดวงเราก็ไปว่าเรื่องดาวก่อนเราจะได้เข้าใจดาวพฤหัสว่าเป็นอย่างไร ดาวพฤหัสนั้น ในทางแบบโหราศาสตร์แบบไทยๆดาวพฤหัสก็เป็นดาวครูบาอาจารย์ เป็นดาวเทพประธานใจดีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นครูเป็นนักบวชเป็นพระเป็นฤาษี ออกแนวแบบ ความดีงามความเป็นมงคลความเป็นคุณธรรม ลักษณะก็จะเป็นฤาษีนะครับ ขี่มฤคาหรือว่ากวางนะครับ นุ่งห่มก็คล้ายๆนักพจน์ เทพพฤหัสบดีที่เป็น รูปหล่อรูปปั้นที่ชัดเจนที่สุดก็คือ คุรุสภา ตาคุรุสภา นั่นแหละและเทพคุรุสภาที่อยู่ตรงวังแดงอ่ะเทเวศอ่ะนั่นแหละนะ ที่ประดิษฐานของท่านนะองค์คุรุสภาก็คือเทพพฤหัสนี่แหละครับ ฝั่งตะวันตกเนี่ยก็จะเป็นเทพซุสนะครับมหาเทพแห่งโอลิมปัสก็ความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้าความเป็นผู้นำคือความหมายคล้ายๆกันแต่ของเราจะติดเป็นผู้ใหญ่ใจดีอะไรลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ก็หมายถึงดาวที่ดี ความดีงามคล้ายๆกันนะครับ ทีนี้ไปดูของจีนบ้างจีนน่าสนใจคือ จีนเนี่ยมันไม่มีดาวพฤหัสที่ทำงานจริงจังไม่มีเทพที่เป็นเทพดาวพฤหัส แต่เปรียบได้ในดวงชะตาของ แบบจีนก็คือองค์ไทสวย นะครับไทสวยเอี้ยนี่แหละ ที่ประจำปีองค์ไทสวยปีนี้เป็นใครนะไทสวยนี่มี60องค์ คือดาวพฤหัสบดีเนี่ย เขาจะโคจรปีละ1ราศี ฉะนั้น ปีละ1ราศีเนี่ยครบรอบ12ราศีก็คือ12ปี12ปีก็เท่ากับ12นักกษัตริย์ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอกุล ครบรอบ12หนึ่งรอบทีนี้ของจีนเนี่ยเขามีหลักการ5ธาตุเอามาผสม นะ ไฟ ดิน ทอง น้ำไม้ มี5ธาตุเข้ามาผสมก็จะเป็นปีชวดธาตุน้ำปีฉลูธาตุดินปีมะโรงธาตุไม้แล้วก็วนไป5รอบจนครบ5ธาตุฉะนั้น12คูณ5จึงเป็น60องค์ไทยสวยเอียะจึงมี60องค์ ก็เปรียบดาวพฤหัสบดีเนี่ยแหละแต่ละรอบ12ปี12ปี5รอบก็อายุครบ60ปีพอดีก็คือชีวิตเนี่ย สมบูรณ์คนจีนเลยเฉลิมฉลองตอนที่อายุ60งานแซยิดเนี่ยคือฉลอง60เพราะว่า รับไทยสวยมาครบ60องค์แล้วไง เกิดมาเนี่ยคุณรับไทยสวยครบ60องค์แล้ว ครบ5ธาตุครบ12นักกษัตริย์แล้ว ใช่ไหมงั้นไทยสวยเขาก็จะกระจายเป็น60องค์ซึ่งก็เหมือนกับดาวพฤหัสบดีเนี่ยแหละของไทยเราก็เรียกเขาเรียกว่าสอดคล้องกันว่าเป็นลักจับกะจื้อนะลักจับก็60นะกะจื้อก็คือ กะเนี่ยไม้นะจื้อเนี่ยก็คือทิศเหนือก็คือปีชวด นะครับก็เริ่มจากไม้ปีชวดแล้วก็ไล่ไปเรื่อย เป็นลักษณะแบบนี้นะครับครบจนครบ60ลักจับกะจื้อ อ่ะ ว่ากันไปเข้าเรื่องดวงชะตา คือเราจะเห็นว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวดีนะ เป็นดาวที่เป็นมงคลสำหรับชาวลัคนาราศีกันและทุกลัคนาราศี ทีนี้ชาวลัคนาราศีกันก็ต้องบอกว่าเป็นดาวที่ ดีมากๆเพราะดาวพฤหัสบดี กำลังโคจร นะปี 2567 ที่ผ่านมาถือว่าโอเคเพราะดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในราศีพฤษภภพสุภะ ความก้าวหน้า มันต้องมีสัญญาณมาบ้างแล้ว ความก้าวหน้าในชีวิต เพราะดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพที่ 9 ได้เขาเรียกว่าธรรมเกณฑ์ นะครับได้ตำแหน่งธรรมเกณฑ์ ก็ชัดเจนดูดี หลังวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ราศีมิถุน ภพกัมมะของท่านกัมมะแปลว่าการงานครับ แปลว่าการงาน การกระทำ กิจวัตรประจำวันดาวพฤหัสบดีเข้ามาครองเรือนที่เกี่ยวกับงานประจำ อาชีพกิจวัตรประจำวันการกระทำของท่านทั้งหมดทั้งมวล ฉะนั้นก็ถือว่าเข้าสู่จุดดีเช่นเดียวกัน ดาวพฤหัสบดีเข้าเรือนการงานก็แปลว่าได้งานดี ผลงานดี เรื่องดีๆจะมาเกิดขึ้นกับงาน และดาวพฤหัสบดีเมื่อเข้าสู่ราศีมิถุน ก็จะได้ตำแหน่งมาตรฐานเป็น อุจจาวิราชราชโชคฉโลกฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง เป็นไง ชัดเจนและดูดี นอกจากนี้มันยังเป็นพิเศษอีก พิเศษเพราะว่าราศีมิถุนเนี่ยมีดาวพุธ เป็นดาวเจ้าเรือนครับ เมื่อเข้าสู่ราศีมิถุนแสดงว่าเข้าบ้านดาวพุธบังเอิญ ดาวพุธนั้นไม่ใช่แค่ดาวที่เป็นเจ้าเรือนราศีมิถุนอย่างเดียว ดาวพุธนั้นยังเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีกันย์ด้วย ฉะนั้นมันก็แปลว่าพฤหัสมาถึงตัวท่านด้วยเขาเรียกว่า แฝงดาวเกษตร แฝงเรือนเกษตรเข้ามา ดาวพฤหัสเข้าบ้านดาวพุธเท่ากับเข้าลัคนาราศีกันย์เช่นเดียวกัน ดาวพฤหัสถึงตัวเนี่ยสวยงาม ชัดเจนดูดีอยู่แล้วแต่เขามาแบบแฝงเขาไม่ได้มาตรงๆเต็มๆแต่ก็มีฤทธิ์มีเดชออกฤทธิ์ที่ลัคนาราศีกันย์ของท่าน เช่นเดียวกัน พูดง่ายๆว่าสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในเรื่องงาน มันจะเข้ามาสู่ตัวท่าน หนีไม่พ้น บางคนทำงานดี งานสำเร็จทุกอย่างโอเคแต่ตัวเองอาจจะไม่ได้อะไรเลย เคยไหมล่ะ แต่คนลัคนาราศีกันย์มักจะไม่เป็นอย่างนั้นนะ ส่วนใหญ่ลัคนาราศีกันย์มักจะทำงานแบบ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบอยู่แล้วเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบอยู่แล้ว ฉะนั้นการทำงานเนี่ย ลักษณะงานของลัคนาราศีกันย์ จะมันจะไม่ใช่งานแบบ ทำงานให้คนอื่นทำงานแบบ อยู่เบื้องหลังไม่ออกหน้าออกตาอะไรเงี้ยคือลัคนาราศีกันย์จะเป็นคนที่ หน้าที่ที่เราทำเราเป็นคนรับผิดชอบโดยตรง ฉะนั้นจะดีจะเสียรับเองทั้งหมด ฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันย์แน่นอนครับเมื่อผลงานดีผลงานใช่ผลงานเด่น ตัวเราเองก็ได้รับผลดีจากสิ่งนั้นไปด้วย เช่น ตำแหน่งหน้าที่ เงินดงเงินเดือน รายได้ทุกอย่างมันก็จะมาครบมาจากเรื่องงาน แต่จะเน้นเรื่องตำแหน่งมากกว่าได้ตำแหน่งดีครับ ทีนี้เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับงาน มาจากเรื่องอะไรต้องหาสาเหตุ การเล่นดวงเล่นดาวนั้น จะมาบอกว่าเฮ้ยดวงดี รอ ไม่ได้เราต้องสืบให้รู้ว่าเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้น มันเกิดจากเรื่องอะไรเราจะได้ เขาเรียกว่าวางแผน ให้มันเดินให้ชีวิตเนี่ยมันเดินไปตามนั้น เข้าใจไหม เรื่องดีจากเรื่องงานที่จะเกิดขึ้นกับเรื่องงานของคุณมาจากอะไร 1. ดาวพฤหัสบดีครับเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ พันธุนี่หมายถึง 1. ครอบครัว บ้านเรือนที่อยู่อาศัย หลักทรัพย์ สมบัติ หลักฐานบ้านช่อง ยวดยานพาหนะ นี่คือเรื่องที่มันจะทำให้งานของคุณดีขึ้น เช่นครอบครัวสนับสนุน ญาติพี่น้องฝากงาน ญาติพี่น้อง มาช่วยเหลืองานเป็นอย่างดีเพราะพันธุก็แปลว่ากิจการการงาน สังคมเพื่อนฝูงญาติพี่น้องคนรู้จัก แนะนำ ช่องทางต่างๆ หรือ หลักทรัพย์ บ้าน เช่นบางคน พอมีบ้าน ซื้อบ้านปุ๊บมีกำลังใจ ขยันขันแข็งทำงานใช้หนี้ <laughs> ก็เป็นไปได้ เข้าใจไหมคือมีบ้านมีหลักทรัพย์แล้วเนี่ยมันก็เป็นกำลังใจพึ่งกู้ผ่าน มีบ้านเป็นของตัวเองพร้อมหนี้สิน ก็ต้องมีกำลังใจที่จะสู้ในเรื่องงานไม่สำเร็จไม่ได้ไม่สำเร็จลูกเมียก็ไม่มีกินนี่อย่างเงี้ยมันก็คือเป็นความพยายามทางอ้อม 2. ดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครับ คู่ คือปัตตนิ ปัตตนิ ปัตตนิแปลว่าคู่ แน่นอนสามีภรรยาคู่รักคู่ครองคู่ชีวิต แล้วยังรวมถึง คู่คิดคู่ค้าคู่สมาคมคู่หุ้นส่วน คู่ที่มาปฏิสัมพันธ์กับเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนคู่ค้าถ้าเราทำงานค้าขายเนี่ยนะ ลูกค้าเราก็คือคู่ของเรา เข้าใจไหม แสดงว่าคุณก็จะได้รับ ผลตอบรับคือถ้างานคุณน่ะ มีการคอนแทคติดต่อสื่อสารคนทั่วไป คุณจะได้ประโยชน์จากตรงนั้น มาส่งเสริมในเรื่องงานเนี่ยเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุกับปัตตนิครับ เห็นไหมฉะนั้น งานสำเร็จจากอะไร อาจจากลูกค้า งานสำเร็จจากอะไรจากหุ้นส่วน งานสำเร็จจากอะไรจากกิจการ ที่มันส่งเสริม คือถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้วกิจการคุณดีขึ้นงานคุณก็ดีขึ้น หรือถ้าทำงานประจำก็อย่างที่บอก ครอบครัวก็สนับสนุนให้มีกำลังใจในเรื่องงาน แล้วดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็เดิน ไม่หยุดครับ13 พฤษภาโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนอันนี้ตำแหน่งดีอยู่แล้วนะครับเข้าเรือนดาวพุธก็เท่ากับถึงตัว ก็เด่นในเรื่องงาน 2 ตุลาคม 2568 ดาวพฤหัสเดินเร็วเดินแรงเข้าสู่ราศีกรกฎ ภพนี้เราเรียกว่าภพลาภะ ลาภะแปลว่าประสบผลสำเร็จ ทำ5 เดือนสำเร็จเลย แม่ มันก็เกินไปมันอาจจะไม่ใช่ความสำเร็จแบบชัดเจนเป็นรูปธรรม ก็คือถ้าใครที่ทำอะไรที่มันเป็นงานระยะสั้นเนี่ยโอเคเป็นไปได้5 เดือนโครงการโปรเจกต์ งานที่เป็นภารกิจ อาจจะสามารถ สำเร็จเสร็จสรรพได้รับผลประโยชน์ภายใน5 เดือน พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ตุลา2 ตุลาเลยนะครับ ประมาณ5 เดือนครึ่งนะเนี่ย2 ตุลาดาวพฤหัสจะโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎภพลาภะก็แปลว่าประสบผลสำเร็จ งานโปรเจกต์สั้นๆมีโอกาสสูง แต่ถ้าเป็นงานประจำหรืองานที่เป็นลักษณะกิจการการงานที่เป็นยาวๆเนี่ย อันเนี้ยมันอาจจะเป็นแค่ signal สัญญาณเตือนก่อนสัญญาณ นะเป็นทรายมาบอกว่าเฮ้ยความสำเร็จมาแล้วนะ มีแนวโน้มมีโอกาสมีกำลังใจ เพราะดาวพฤหัสบดีจะอยู่ในราศีกรกฎนั้น 2 ตุลาคมถึง 23 ธันวา จากนั้นจะโคจรเดินถอยหลังย้อนกลับไปที่ราศีมิถุน ก็มาคั่วงานเหมือนเดิม เดินดีทั้งปีอ่ะเอาง่ายๆนะครับ เนี่ยอยู่สุภาปี 67 ก็ไม่ขี้เล อยู่กัมมะอันนี้ชัดเจนและดูดีอยู่ลาภะแปลว่าประสบผลสำเร็จอย่างสูง แต่ว่ามัน2 เดือนครึ่งไง2 ตุลาถึง 23 ธันวา แล้วมันก็กลับ ไปลุยต่อไปลุยงานต่อจนถึง 31 พฤษภา 69 คราวนี้แหละปี 69 เนี่ยพฤหัสจะมาอยู่ตรงนี้เต็มๆทีนี้แหละ กินเต็ม 69 ทั้งปี อยู่ในราศีกรกฎจ้า นับตั้งแต่วันที่ 31 กุมภา ชัดเจนดูดีราหูฟังไหมยัง เนี่ยประกอบกับพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริตกอริก็คืออุปสรรคมันเป็นเกษตรก็คืออุปสรรคมันหมดไปที่ผ่านมาราหูเป็นไงเล็งลัคนา เหมือนแผงสอนยิงใส่ตลอดเวลา1 ปีครึ่ง ตอนนี้พระราหูไปแล้วและจุดนี้แหละที่ผมมองว่า มองในแง่ดีนะมันดีแน่อริ เป็นเกษตรก็แปลว่าอุปสรรคหมดไปแต่อริเป็นเกษตรนั้นก็แปลว่าคุณอาจกำลัง สร้างหนี้สินก้อนใหญ่อยู่ ฟังแล้วอย่าตกใจ เพราะว่านี่แหละ ที่ผมบอกไง งานมันดี งานมันสำเร็จ มีความก้าวหน้ารุ่งเรือง เราอาจจะเป็นพนักงานชั้นผู้น้อยอยู่แต่ว่าเนี่ยใน2 ปี 3 ปี นับตั้งแต่67นะเนี่ยยาวๆเลยนะ มันมีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองมันมีความมั่นคงมาให้เห็นจับต้องได้ มันทำให้คุณกล้าที่จะ ลงทุน ถึงแม้การลงทุนนี้จะเป็นการ ใช้เครดิต กู้หนี้ยืมสินก็ตาม ก็แนะนำว่าต้องเป็นแหล่งเงินกู้ที่ถูกต้องที่ดีนะ คุณก็มีโอกาสคำว่าสร้างหนี้ก้อนใหญ่ไม่เป็นไรก็ซื้อบ้านอ่ะมันก็ต้องหนี้ก้อนใหญ่แหละ แต่มันจะสามารถประสบผลสำเร็จได้ ไม่ต้องกลัว เมื่อคุณมีภาระผูกพันตัว มันก็ทำให้เราเนี่ย ต้องยิ่งต่อสู้ดิ้นรนยิ่งทำให้ตัวตนประสบผลสำเร็จ เป็นเกณฑ์ธรรมชาติครับ แต่ให้ระวังเรื่องเครียด เรื่องที่ต้องแบกรับภาระแค่นั้นแหละ คือบางคนเนี่ยชีวิตเนี่ยมันสบายเกินไปมันก็ไม่มีอะไรก้าวหน้า มันต้องหาเรื่องลำบากใส่ตัวหน่อย แต่การที่หาลำบากใส่ตัวแบบเนี้ยผมมองว่ามันดี มันมีโอกาสดีประสบผลสำเร็จ หรือ ตรงข้าม บอกฉันจะไม่มีหนี้ก้อนใหญ่หรอกค่ะเพราะตอนนี้หนี้ก้อนใหญ่ฉันเต็มแม็กเต็มที่แล้ว ไอ้แบบเนี้ยผมก็ทายไปแล้วเมื่อคลิปราหูว่า คุณก็มีโอกาสปลดหนี้ในช่วงนี้เช่นเดียวกัน ถ้าไม่ได้ปลดหนี้จนหมด ก็บรรเทาเบาบางลงไปเยอะอาจจะมีการรีไฟแนนซ์อาจจะมีเรื่องของโครงการช่วยเหลือลูกหนี้ ลดดอกลดต้นลดอะไรอย่างเงี้ยให้เราสามารถบริหารจัดการได้ดีขึ้นสำหรับคนที่มีหนี้อยู่แล้วหรือบางคนโชคดีภายใน1 ปีครึ่งก็คือ68 69จนถึงต้น 70มีโอกาสปลดหนี้ปลดสินในช่วงนี้ เพราะดาวพฤหัสก็เดินดีในดวงชะตา สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ไม่ต้องตกใจ มันดีกว่าปี6667ที่ผ่านมาอย่างเยอะมหาศาลครับ คุณผ่านปี6667มาได้ ไม่ต้องกลัวแล้ว ดวงชะตายุติธรรมเสมอ ยามดวงไม่ดีก็แปลว่าผลกรรมมันตามมา เราก็ต้องชดใช้กรรม ไม่ว่าจะเกิดเรื่องร้าย เรื่องดีเรื่องอะไรกับเราก็ตามมันคือผลกรรมทำดีไว้ ผลกรรมดีก็ตอบ ทำที่ผ่านมาทำกรรมอะไรไว้ทั้งที่รู้และไม่รู้ทั้งชาติที่แล้วชาตินี้ยามดวงไม่ดี มันก็ ทำใจว่ามันก็คงจะเป็นเวรกรรมของเรา เพราะทำไมไม่เกิดกับคนอื่นมาเกิดกับเราใช่ไหม มันก็เป็นเรื่องดวงเรื่องดวงเรื่องกรรมมันก็เป็นเรื่องที่ใกล้เคียงกันนะ ถึงแม้จะไม่ใช่สิ่งเดียวกันเป็นเนื้อเดียวกันแท้ๆแต่ก็ใกล้เคียงกันครับ ดูได้จากดวงไงดูกรรมก็คือดูได้จากดวง ก็เป็นเอาว่าหมดเคราะห์หมดโศกแล้วล่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ส่วนดาวเสาร์เนี่ยเดี๋ยวมีคลิปดาวเสาร์นะ แพรมโปรแกรมล่วงหน้าก็ได้ดาวเสาร์เล็งรักอย่าไปกลัว เพราะดาวเสาร์สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์มันเป็นนระอุดมเกณฑ์ และดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ดีไม่ดีจะได้คู่ นะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ประมาณนี้นะครับถือว่าคือดาวเสาร์เนี่ยเล็งรักก็จริงแต่บ้านพฤหัสเนี่ยแล้วพฤหัสเดินดีไม่ต้องกลัว ลัคนาราศีกันย์ชัดเจนครับสั้นๆง่ายๆก้าวหน้า นับจากนี้ก้าวหน้ามั่นคง อุดมโชคลาภเนี่ยในช่วงนี้ ดาวพฤหัสเข้าภพลาภะเนี่ยโชคลาภอุดม ชัดเจนดูดีเพราะดาวพฤหัสจะเป็นนระอุดมเกณฑ์ นะครับ และปี69กินเต็มนะจ๊ะบอกไว้ก่อนลัคนาราศีกันย์คลิปนี้ประมาณนี้ครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ QR Code และเบอร์พร้อมเพย์ที่เห็นได้เลยนะครับ ดาวพฤหัสย้ายราศีครับ 2568 ลัคนาราศีกันย์อุจจวิราชราชโชคชะโลกชะเหลา ส่งผลก้าวหน้ามั่นคงอุดมโชคลาภชัดเจนดูดีเฮงปังรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ